เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 80 ดาวนะครับกับการเล่น carry ตก meta อย่าง Yorne นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ ไปหาเซตที่แบบว่าเหมาะกับ Yorne มานะ แล้วก็หา rune ที่แบบว่าเหมาะกับ Yorne มานะครับผม จนผมมาเจอ เซตนี้นะครับ ดาบคิแล้วก็เป็นต้องเป็นดาบแดงนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดาบคิแล้วก็ขึ้นเป็นเจาะเกราะอันแรกก่อนแล้วก็เป็น Talon แล้วก็ดาบแดงแล้วก็ค่อยอัพเป็น Morning Star นะครับซึ่งสุดท้ายก็เป็นเกราะเกิดก็ได้นะ แต่ rune เนี่ยต้องเป็น rune คริ 16%นะครับผม คือเอาตรงพอเรา เฮ้ยไอ้นี่ คือเวลาเล่น rune Rampage 10 เม็ดเนี่ยไอ้คริแรง 36%เนี่ย มันยิงไม่เข้านะเพื่อนๆผมพูดเลยว่ามันยิงไม่เข้านะเว้ย คือยิ่งดาวเยอะๆยิ่งยิงไม่เข้านะครับ ถึงจะยิงเข้าเนี่ยก็ต้องแบบ ของ full ทุกชิ้นถึงจะแบบเริ่มสู้ได้แล้วนี่ยังไงมันสู้แล้ววะ เล่น Yorne เลเวลแรกนี่วัดไปเลยครับผม ต้นเกมเรายิงแรงอยู่นะ ถ้าแบบว่าวัด 1-1 อันนี้อ้าวเฮ้ยฟิกไปยิงอ่ะ ตีมี่ได้ไป ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่า เซตนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเกิดง่ายที่สุดแล้วนะครับผมคือ มีดาบคีแล้วก็มี Morning Star ขั้นแรกเนี่ยก็โอเคแล้ว ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ
どうやらこの事件、思っているほど単純じゃねえみたいだぞ。
รูดไปเดเอาเดรูดเข้าอยู่นะ คือ rune คริ16เนี่ยมันดีตรงที่ว่าทำให้ Yorne แบบ ต้นเกมก็คือมี damage นะครับผม late game ยังไง Yorne มันก็แรงอยู่แล้วเพื่อนๆแล้วก็ด้วย patch ปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้นะเหมือนกับว่า เล่น carry rune คริ 36%แล้วแบบว่า rune คริแรง 36อ่ะแล้วแบบมันอ่อนลงนะครับ
An enemy has been defeated.
โอเค มากังก้ามาโอ้วีล่ามาจุ๊บผมอย่างนี้ผมไม่ล่ารอดว่ะไม่มี
Been defeated.
flick ครับ
An ally has been defeated.
<laughs>
Enemy double kill.
โอ้โหต้นเกมนี่แม่ง โตโร่แรงกว่า Yorne เลยมั้ง <laughs> แต่ทีมเราได้อยู่ครับมีมากังก้าต้นเกม
Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมฟาร์มไปเรื่อยๆ
super creep กำลังถูกส่งออก ไป
Your team has destroyed a tower.
รูดไปครับผม อีกนิดนึงจะมีดาบคีแล้ว ตีมี่ตีมี่ใจเย็นใจเย็น เราคือ Yorne เพื่อนผมต่อเลือดไปเรื่อยๆได้นะ ดาบคีมาแล้วฮะ โอเคมาครับผมเดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น
感情的な性質は、時には推 理を妨げ、
Morning Star ขั้นแรกนะครับ ขึ้นเป็นเจาะเกราะเล็กไปก่อน
真実から遠ざける。
เราต่อเลือดไปเรื่อยๆครับผม รูดไปรูดไปครับ <laughs> โดนนิดโดนหน่อยผมบอกแล้วเจ็บครับผมโอ้โหผมไม่ได้คิวอีกแล้ว <laughs>
Onslaught.
เล่น Yorne ต้นเกมทีไรนี่ไม่ได้คิวตลอดผมบอกเลย
Destroyed a tower. Shut down.
คือเหมือนเรายิงแบบว่าลูดรัวๆนะแต่แบบการ last shot นี่คือ ไม่ได้เลย โตโล่โตโล่ ช่วงนี้ meta จัดๆเดี๋ยวต้องโดน
どうやらこの事件、思っているほど単純じゃねえみたいだぞ。
Yorne รูดโอเคจอเกาะขั้นแรกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับชิ้นต่อมา รูด เอาเด เรียบร้อยโอ้โห ตายสักที ในที่สุดก็เริ่มมาแต่นาคอสมาครับผม ชุบสวยเพื่อน เฮ้ย ยังไงเพื่อนนาคอสตายไหม ไม่ตายว่ะมันติดพิษนั่นน่ะ ยิงไปโอ้โหไม่โดน กลับบ้านก่อนเลยว่ะครับ เริ่มมาแล้ว คือถ้าสมมติว่าผมได้ทารอนเนี่ยผมก็คือรูดเข้าเลยนะครับ รูดไป รูดไปเรื่อยๆ <laughs> เล่นยากอะเอาจริง Yorne คือ
ถูกโจมตี
ผมก็ชอบเล่นมันนะแต่คือ ต้องบัฟอีกนิดป่ะเจียม ด้านล่างนาคอส โอเคมีดูดเลือดมันหนึ่ง
漫画じゃないし、
เซนิเทียตัวแตกไปแล้วฮะ
そんなに都合よく事件なんて。
ตีป้อมมาครับ รูดไป รูดนาคอส โอ้โหเฮ้ย ไม่ตายเหรอวะนาคอสโอ้โหรูดไปดิ รูดไปดิครับผมตายหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้นาคอสไม่ตายได้ยังไงวะ นี่ผมแรงแล้วนะคือของเท่านี้เนี่ย Yorne ก็คือแรงแล้วนะครับ ทีมี่บอกว่าพี่ Yorne สู้ๆ รูดป้อมสดไป วีล่า แตกครับผม มาดิแตกครับผม <laughs> ฮารอนมาแล้ว โอ้โหฉีไม่ได้ครับ เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมก็จะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับผมเท่านี้เนี่ยก็โคตรแรงแล้วนะครับสำหรับเซตนี้นะ คือ ผมว่าตอนนี้ Yorne อ่ะไม่ต้องออกสลิงสติงก็ดีกว่านะครับ พูดตรงๆเลย เดี๋ยวผมเช็คศพหน่อย เวลาเช็คศพเดินออกมามันถือไฟฉายนะเห็นไหม มาแล้วครับผม รูด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แตกอีกโคตรแรง <laughs> รูด
犯人はあの人だ。
ทีเดียวเวลเลตก็คือเกือบครึ่งหลอดแล้วเพื่อนๆ <laughs> ตอนเนี้ย
Very good.
มา เดี๋ยวผมต้อง รีบหาดาบแดงครับ ดาบแดงมานี่คือจบเลย มันอารมณ์ประมาณตอนนี้เนี่ยเหมือนเวลาผมเล่นทอนอย่างเงี้ยผมก็เล่นรูนคี16%นะครับผม รู้สึกว่ามัน work กว่ารูนคีแรง 36% นะเดี๋ยวนี้ เหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ย patch นี้มันต้องเป็นแบบ เร็วๆหน่อยนาคอสยังไงวะนั่นซิกแซกว่ะ มันต้องแบบมี late เกินไปก็ไม่ดีนะ patch นี้นะครับ บาง patch ก็ต้องแบบว่าต้นเกมเร็วๆ
いろんなものに目を向けて注意深く観察すれば。
真実は見えてくる。
มา รูดป้อมไปครับอยู่หลังตีมี่ไว้ โอเคอีก1,000โกผมมีดาบแดงครับ แต่บอกเลยว่าเท่านี้นี่ก็แรงจัดๆแล้วครับผม รูดไปเอาดิโตโร่หน้ากระตุกอยู่ เกือบตายนะมังกังก้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Yorn มี flick ผมรู้สึกว่า Yorn เนี่ยถ้ามี flick เนี่ยเล่นสดได้นะครับแต่ถ้าสมมติไม่มี
泥棒なんて興味ねえ。
flick เนี่ย ยืนหลังๆเลย เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่า flicker สำคัญมากๆรูดไปครับ เฮ้ย รูดดิ ฉีรูดไปครับผมผมไม่ flick นะ ผมเก็บ flick ไว้นะครับ คือการมี flicker เนี่ยสำหรับ Yorn นี่คือเท่ากับ ชีวิตที่ปลอดภัยนะครับผม <laughs> รูด ไม่ตายหรอวีล่า รูดไปครับผม เอาดิ โอ้โหทำไมมันมี flick กันเยอะจังวะเพื่อน โอเคดาบแดงมาครับ นาคอสเองรู้ไหมว่าผมมีดาบแดงเนี่ย ผมนิ่งยิงอย่างรัวแต่ผมไม่ได้สักคิว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอเคเดี๋ยวชิ้นต่อมาผมก็จะเป็นอัพเป็น Morning Star ขั้นสุดนะครับ
ってことは世の中が平和だってことじゃない？
แต่คือตอนนี้ก็คือยิงแรงโคตรๆแล้วนะครับผม คือยิงแรงมากๆแล้วนะครับ ตีมี่บอกว่า Yorn ก็เล่นเป็นนี่โอ้โหถามจริง เอ็งพูดคำนี้กับกิจแบดบัตเหรอวะเฮ้ย
んな漫画じゃないし、
อายาเตะบอกว่าส้มเลยนะ
そんなに都合よく事件なんて。
เอ็งพูดคำนี้นี่เหมือนดูถูกผมเลยว่ะฮะตีมี่ บอกว่าผมก็เล่น Yorn เป็น <laughs> เกินไปบอกว่าเพื่อน ตีมี่บวกแล้วโอ้โห flick ยัดเลยว่ะ
いろんなものに目を向け。
ผม flicker หนีก่อน ผมกลัววีล่า flick ใส่ผมอะ ผมบอกเลยว่า จังหวะแบบเมื่อกี้นี่ผม flick นะครับ รูดครับผมแตก ตีป้อมก่อนครับ โอเค ผมว่าน่าจะจบเกมนะตรงนี้ รูดไปครับผมฉี อยากรูดฉีมากรูด ถ้าได้รูดอีกสัก2วินี่คิวแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผมรู้สึกว่ารูนนี้เนี่ยเป็นรูนที่ แค่ออกดาบคีกับ Morning Star เนี่ย ก็รูดเข้าแล้วนะครับผม คือผมเนี่ยเล่น
月下の奇術師さんよ。
Yorn เยอะมากแล้วก็เวลาเล่นรูนขี้แรง 36% เนี่ยมันไม่เก่งเลยนะตอนนี้มันไม่เก่งเลยนะครับผม ได้เหรียญทองมาก็2ดาวครับผม เดี๋ยวดู damage นะผมว่าน่าทำไปเยอะอยู่นะเกมนี้ ทำไปเยอะไหม โอ้ทำไป25นะครับผม ก็ลูดไปเรื่อยๆแต่ถือว่า รูนอันนี้เซตอันนี้ดีมากนะครับสำหรับใครที่บอกว่าอยากเล่นYorneแล้วแบบว่ายิงเข้าๆต้นเกมเนี่ยก็ลองดูเซตนี้ได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ